สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับนกซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยวันนี้เอาความสวยงามของต้นไม้มาให้ชมก่อนค่ะ มีบอนสีมีออมชมพูเบอร์กินนะคะ แล้วก็จะพาชมผ้าสวยๆค่ะ นี่เลยค่ะลายเครือน้อยวันนี้มาด้วย โทนสีชมพูกะปินะคะ ให้ดูความสวยงามใกล้ๆก่อนผ้าบ้านเราทอมือนะคะ หรืองานนี้เป็นงานจกขนเม่นนะคะ หรืองานทำมือค่ะ ก็คือเอาลักษณะของขนเม่นนะคะ แต่ปัจจุบันนี้บางทีก็ใช้เป็นเหล็กแหลมๆนะคะ จกเส้นฝ้ายขึ้นลงขึ้นลงเพื่อให้ผ้าสวยงามแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาชมทั้งผืนกันค่ะว่าเป็นลักษณะยังไง อันนี้เป็นซิ่นเกียนกนะคะ เกียนกก็คือตัวซิ่นก็เป็นงานจกลายเหมือนกันก็คือแล้วแต่ว่าอันนี้เกียนกก็คือตัวซิ่นเกียนก ถ้าเป็นเกียดอกก็ตัวซิ่นก็จะเป็นดอกเหมือนกับเชิงค่ะ ปกติถ้าคือซิ่นตีนจกก็คือจกอย่างเดียว จกเชิงอย่างเดียว แต่อันนี้จกทั้งตัวซิ่นแล้วก็เชิงซิ่นนะคะ เราเรียกว่าซิ่นเกียค่ะ สังเกตซิ่นเกียนกอันนี้นะคะ เราด้นดูแอลมดเนนเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นนี่เห็นไหมคะโงะผีเสื้อนะคะ แล้วก็ดอกหมีส่วนตัว นกคาบก็จะใส่สีสันพาสเทลสวยๆนะคะ แล้วอันนี้เป็นลายเครือวันค่ะ สีเขียวเหลืองนะคะ หยอดลงไปสวยๆแบบนี้ดูทั้งผืนเห็นไหมคะ ความมีสีสันสดใสสีพาสเทลของตัวนก soft ๆแล้วก็ละมุนตามาก แล้วก็ใส่สีเหลืองทองเข้าไปโดดเด่น ส่วนผืนนี้สังเกตดูเชิงว่าเชิงน้องจะแบบเป็นงานละเอียด งานละเอียดคืออะไรก็คืออย่างน้อยคือเป็นงานดอกเล็ก ซึ่งช่างไม่ค่อยจะทำกันค่ะ เนื่องจากใช้เวลานาน แล้วเป็นลายตระกูลเครือเนี่ยจะแบบว่าใช้เวลาในการทำนาน เพราะว่าพื้นที่หรือช่องว่างเนี่ยน้อย สังเกตว่าเขาจะจกลายเกือบ ทั้งดอกเลยค่ะ ก็เลย ส่วนใหญ่ช่างเขาก็จะไม่ทำกันเสียเวลา ชอบทำดอกใหญ่ๆ แล้วก็มีพื้นที่เหลือเยอะๆอะไรเงี้ย ก็จะไปได้เร็ว แต่อันนี้คือแน่นด้วยดอก แล้วก็องค์ประกอบของซิ่นบ้านเราก็ครบนะคะ สังเกตดูว่ามีนกคาบนกคุ้มดอกหมี่ฟันปลาสร้อยพร้าวนะคะ งานอันนี้เนี่ยนกให้ดู แล้วก็ เนี่ยค่ะรอยต่อเราก็ต่อตรง ทุกส่วนนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่เป็นดอกเครือวันหรือว่าช่วงที่เป็นนกหรือเชิง ให้ดูข้างในค่ะ สังเกตดูข้างในว่าถ้าเป็นงานทำมือก็จะมีได้ระยงระยางหรือความยุ่งเหยิงของเส้นฝ้ายอยู่นะคะ สามารถนุ่งได้เลยค่ะ ถ้าใครไม่ชอบปูกาวนะคะ หรือจะถนอมผ้าหรือใช้ได้นานก็ปูกาวไว้ก็ดีค่ะ แต่ผ้าบ้านเราจะรับประกันเลยว่าสีไม่ตกผ้าไม่หดนะคะ สวยนานใส่แล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ นกให้ดูในแนวขวางนะคะนี่ ใครที่ชอบผ้าศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ สามารถติดต่อที่ไลน์หรือเพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองได้ หรืออยากสอบถามเกี่ยวกับผ้าสุโขทัยก็นกก็ยินดีค่ะ สามารถแอดไลน์ถามได้นะคะ หรือจะเป็นงานสั่งทำก็มาคุยกันได้ค่ะ ถ้าไงใครชอบชมผ้าศรีสัชนาลัยสุโขทัยนกฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ